แนวข้อสอบผู้บริหารสถานศึกษาชุดที่ หนึ่ง นะครับ ข้อ หนึ่ง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ สี่ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่เท่าไหร่กไก่ สิบหก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอไข่ หนึ่ง พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คอควาย ยี่สิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง งองู ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สี่ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ข้อ สอง กระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม โดยการถ่ายทอดความรู้ การฝึก การอบรม การสืบสานทางวัฒนธรรม การสร้างสรรค์จรรโลง ความก้าวหน้าทางวิชาการ การสร้างองค์ความรู้ อันเกิดจากการจัดสภาพแวดล้อม สังคม การเรียนรู้ และปัจจัยเกื้อหนุน ให้บุคคลเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ข้อความนี้ตรงกับความหมายในข้อใดตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กไก่ การศึกษา ขอไข่ การศึกษาขั้นพื้นฐาน คอควาย การศึกษาตลอดชีวิต งองู มาตรฐานการศึกษา เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกไก่นะครับ กระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงามของบุคคลและสังคม โดยการถ่ายทอดความรู้ การฝึก การอบรม การสืบสานทางวัฒนธรรม การสร้างสรรค์จรรโลงความก้าวหน้าทางวิชาการ การสร้างองค์ความรู้ อันเกิดจากการจัดสภาพแวดล้อม สังคม การเรียนรู้ และปัจจัยเกื้อหนุน ให้บุคคลเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ข้อความนี้คือความหมายในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็คือการศึกษานะครับ ข้อ สาม ข้อใดคือความหมายของการศึกษาขั้นพื้นฐานตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กไก่ การศึกษาก่อนระดับอุดมศึกษา ขอไข่ การศึกษาก่อนระดับปริญญา คอควาย การศึกษาระดับอนุปริญญา งองู การศึกษาภาคบังคับ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกไก่นะครับ ความหมายของการศึกษาขั้นพื้นฐานตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็คือการศึกษาก่อนระดับอุดมศึกษานะครับ ข้อ สี่ คำในข้อใดที่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไม่ได้ให้ความหมายไว้ตามมาตรา สี่ กไก่ครู ขอไข่อาจารย์ คอควายผู้สอน งองูคณาจารย์ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ ในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไม่ได้ให้ความหมายไว้ในมาตรา สี่ ก็คืออาจารย์นะครับ ข้อ ห้า การจัดการศึกษาให้ยึดหลักดังข้อใดกอไก่เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชนขอไข่ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาคอควายการพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องงองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับถูกทุกข้อนะครับเพราะการจัดการศึกษาในมาตราแปดให้ยึดหลัก หนึ่ง คือเป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน สอง ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและ สาม การพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อ หก ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการกระจายอำนาจตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา เก้า การจัดระบบโครงสร้างและกระบวนการจัดการศึกษากไก่เขตพื้นที่การศึกษา ขอไข่สถานศึกษา คอควายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งองูศึกษาธิการจังหวัด เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับข้อที่ไม่เกี่ยวข้องกับการกระจายอำนาจตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในมาตรา เก้า การจัดระบบโครงสร้างและกระบวนการจัดการศึกษาก็คือไม่มีศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ข้อ เจ็ด การจัดการศึกษาสำหรับบุคคลซึ่งมีความบกพร่องทางร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมการสื่อสารและการเรียนรู้หรือร่างกายพิการหรือทุพพลภาพหรือบุคคลซึ่งไม่สามารถพึ่งตนเองได้หรือไม่มีผู้ดูแลหรือด้อยโอกาสต้องจัดให้บุคคลดังกล่าวมีสิทธิและโอกาสได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นไปดังข้อใดกไก่เป็นแบบทั่วไปขอไข่เป็นส่วนหนึ่งของการจัดการศึกษาคอควายเป็นพิเศษงองูเป็นแนวนโยบายที่เน้นพิเศษ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับการจัดการศึกษาสำหรับบุคคลซึ่งมีความบกพร่องทางร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมการสื่อสารและการเรียนรู้หรือร่างกายพิการหรือทุพพลภาพหรือบุคคลซึ่งไม่สามารถพึ่งตนเองได้หรือไม่มีผู้ดูแลหรือด้อยโอกาสต้องจัดให้บุคคลดังกล่าวมีสิทธิและโอกาสได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษนะครับ ข้อ แปด บิดามารดาหรือผู้ปกครองมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ในการจัดการศึกษาดังข้อใดกไก่การสนับสนุนจากรัฐให้มีความรู้ความสามารถในการอบรมเลี้ยงดูขอไข่เงินอุดหนุนจากรัฐคอควายการลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีด้านการศึกษางองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับถูกทุกข้อนะครับซึ่งบิดามารดาหรือผู้ปกครองมีสิทธิ์ได้รับสิทธิประโยชน์ในการจัดการศึกษาในเรื่องของการสนับสนุนจากรัฐให้มีความรู้ความสามารถในการอบรมเลี้ยงดูเงินอุดหนุนจากรัฐและก็การลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีด้านการศึกษานะครับ ข้อ เก้า โฮมสคูล มีความสอดคล้องและปรากฏอยู่ในมาตราใดในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กไก่มาตรา สิบ ขไข่มาตรา สิบเอ็ด คควายมาตรา สิบสอง งงูมาตรา สิบสาม เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ โฮมสคูลนะครับ สอดคล้องและก็ปรากฏอยู่ในมาตรา สิบสอง ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ข้อ สิบ คำว่า Child Center มีความสอดคล้องและปรากฏอยู่ในมาตราใดในพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กไก่มาตรา เจ็ด ขไข่มาตรา ยี่สิบสอง คควายมาตรา ยี่สิบหก งงูมาตรา ยี่สิบเจ็ด เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ คำว่า Child Center นะครับ จะมีความสอดคล้องและก็ปรากฏอยู่ในมาตรา ยี่สิบสอง ของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ แล้วพบกับแนวข้อสอบผู้บริหารสถานศึกษาในชุดที่ สอง ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ